จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจับแท็บเล็ตมาผสมกับโปรเจคเตอร์ขนาดย่อม คำตอบก็คือ Lenovo Yoga Tab 3 Pro ตัวนี้ค่ะ เอาละค่ะ มาสำรวจสเปคกันเลย Lenovo Yoga Tab 3 Pro มีหน้าจอ IPS ขนาด 10.1 นิ้ว QHD 2560 x 1600 พิกเซล ประมวลผลด้วย Intel Atom X5 Z8500 Quad Core 2.24 GHz RAM 2 GB หน่วยความจำภายใน 32 GB และสามารถเพิ่ม microSD ได้สูงสุดถึง 128 GB รองรับ 4G LTE ใช้ระบบเสียง Dolby Atmos ลำโพง 4 ตัว มาพร้อมกับ DLP Projector กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 1,200 มิลลิแอมป์และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 5.1 Lollipop ค่ะ เห็นสเปคแล้วก็สามารถเข้าใจได้ทันทีเลยนะคะว่าเจ้า Yoga Tab 3 Pro เนี่ยเกิดมาเป็นมัลติมีเดียแท็บเล็ตอย่างแน่นอน เมื่อเราได้ทดลองเล่นมันด้วยการเปิดหนัง ยิงโปรเจคเตอร์ ฟังเพลง มันก็สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ครบครันเลยค่ะ ทั้งสีสันบนหน้าจอที่สว่างสดใสใหญ่เต็มตา แต่ถ้าหน้าจอ 10.1 นิ้วยังใหญ่ไม่พอนะคะ ก็สามารถกดปุ่มโปรเจคเตอร์แล้วก็ยิงขึ้นผนังปรับความคมชัด ดูกันให้เต็มๆตาไปเลยค่ะ เสียงจากลำโพงทั้ง 4 ตัวที่เรียงรายอยู่ด้านข้างทำหน้าที่ได้ดีมาก เสียงดังกังวานสมจริงด้วยระบบ Dolby Atmos จำลองเสียงแยกรอบทิศทางกับแบตเตอรี่เกินหมื่นมิลลิแอมป์เล่นได้ทั้งวัน และก็สามารถ standby ได้เกือบทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ การใช้งานทั่วๆไปนั้นนะคะ มันก็ทำหน้าที่เป็นแท็บเล็ตได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีไซน์ที่มีสันข้างนูนออกมาแบบสันหนังสือทำให้การจับถือในแนวตั้งถนัดมือสุดๆ แต่ว่าก็อาจจะรู้สึกประหลาดนิดๆนะคะในแนวนอน kickstand ที่ติดมากับตัวแท็บเล็ตเปิดออกมาด้วยการกดปุ่มตรงกลางข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกางออกมาค่ะ สามารถตั้งได้หลากหลายท่าทางเลยค่ะ ส่วน performance ของเครื่องนะคะ เราคิดว่ามันควรจะลื่นไหลได้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เพราะว่าเรายังพบอาการติดขัดอยู่บ้างประปรายค่ะ การดีไซน์และวัสดุสวยงามคุณภาพดี ด้านหลังมีการใช้วัสดุแบบหนังนิ่มๆทำให้จับถือได้ถนัดมือเลยค่ะ Lenovo Yoga Tab 3 Pro เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบดูหนังกับคนในครอบครัว สร้างบรรยากาศเหมือนโรงหนัง ยิงภาพท้องฟ้าขึ้นเพดานห้องนอน หรือว่าจะยิงใส่กำแพงจัดงานปาร์ตี้เล็กๆก็ได้ และก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับการถือเข้าไป present งานในห้องประชุม เพิ่มความไฮเทคตอนคุยกับลูกค้าเข้าไปอีก ทั้งหมดนี้นะคะแลกกับราคา 22,990 Baht ค่ะ ราคาระดับนี้ถ้าคุณจะซื้อมาใช้งานแค่แท็บเล็ตทำงานบนหน้าจอเฉยๆ ก็อาจจะสูงเกินไปสักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าหากเห็นโอกาสในการใช้โปรเจคเตอร์ของมันแล้ว ก็น่าสนใจที่จะลงทุนอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ